สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้นะคลิปนี้มันจะรีบมันจะร้อนหน่อยเพราะว่า ผมขโมย Sax มาขาย กี่โมงกี่ยามแล้วไม่ตื่น เมื่อคืนดื่มหนักไง วันนี้ขโมยมาขายเลย ไปดูเอาอะไรมา นี่ X-Max ง่ายๆเลย ขโมยมา <laughs> ไม่สีเหลือง ราคาปกติมันขายอยู่130,000นี่ผมขโมยมาขาย เอาแบบออกไวๆเลยขายเอาดังเลยเพราะว่า Sax มันดังมานานแล้ว มาดูรถรอบๆเลย คนสวยแผนไปรอบๆเลย สีเหลืองนะ เหลืองสดสวยจัด ของแต่ง ไม่มีเลย <laughs> เดิมทั้งคัน พวก ผู้หญิงก็ขี่ได้นะคุณสวยแล้ว
ได้
นี่บางคนนะเพื่อนๆจะถามว่าใครคนไทย อยู่กับผมประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ยไม่กลับบ้านเลย <laughs> มีสีเหลือง มาดูไม้ มาดูไม้อันนี้ต้องรีบหน่อย ดูเลขไม้ วิ่ง 8,700 ดิขี่ให้ดูเลย รีบขี่ให้ดูเลย เพราะว่าคลิปนี้ต้องรีบ
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยว
เดี๋ยว Sax ตื่น
Sax ตามมา
ไม่ตื่นทำคลิปเลย Sax
ไปสักไกลเลย เดี๋ยว Sax ก็ตามไม่เห็นหรอก
เป็นไงคุณสวย
เยี่ยม สวยมาก
คลิปนี้นะผมจะเปิดราคาแบบถูกๆเลยนะเพราะว่า Sax อะมันตั้งอยู่130,000ผมนี่ขายเอาดังเพราะว่า ตังไม่เอาตังเอาน้อย คันนี้ X-Max โหจดมาด้วยอะจำไม่ได้อะดูดิเนี่ย X-Max ปี18ขาย 125,000 บาท Sax ขายอยู่130,000เดี๋ยวมันรู้มันได้แน่ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆสนใจโทร 089-9114064 X-Max ปี 18 125,000 บาท สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยว
ไม่เบ่งกล้ามเหรอ
Sax เป็นการเลยเดี๋ยวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยว Sax ตื่นต้องรีบกลับ สวัสดีครับ